สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับ Autobahn Thailand กันอีกครั้งนะครับวันนี้ผมบัวออโต้บาห์นก็กลับมาเจอกับคุณผู้ชมผู้น่ารักทุกคนอีกครั้งนะครับผมก็วันนี้ฮะคันนี้ฮะต่อเนื่องนะครับผมที่เราเห็น look เนี่ยโหดๆนะที่เราบอกว่ามี part 2นะฮะมีความดุเดือดอีกเซตหนึ่งนะครับอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมก็คันนี้ก็คือซีรีส์3 F30 นะครับผมที่เราเปลี่ยนทุกอย่างของเขานะครับเป็น M3 นะครับ G80 นะครับเอ้ยไม่ใช่ G80 F80 นะครับคุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วครับผมใส่ฝาใส่หน้าดุดันแล้วครับผมยังขาดพวกช่วงล่างนะครับผมแล้วก็ความเท่ของ fitment อยู่นั่นเองครับผมนี่นะครับวันนี้เขามาจัดทั้งหมดนี่นะที่เราเห็นกันนะครับผม เริ่มจากอะไรกันดีมันเยอะ นี่เลยครับผมสิ่งแรกนะครับที่ผมที่เห็นด้านหน้าของทุกท่านนะครับผม Bilstein B12 ครับคุณผู้ชมครับ Bilstein B12 เนี่ยก็จะเป็นโช้คที่เขาเรียกว่า Pro Kit มาแล้วก็คือมีสปริง Eibach แล้วก็โช้ค B8 มารวมร่างกันเป็น B12 ครับเพื่อเขาเรียกว่าคำนวณมาแล้วให้ขับดีครับแต่ตัวนี้ จะไม่สามารถปรับแข็งอ่อนได้หรือสูงต่ำได้นะครับผมเขาก็จะเซตไว้แล้วว่าลงมาประมาณ 15 20 มิลประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมแต่ performance ดีนะตั้งแต่เราลองมาเนี่ยก็คือใช้ได้เลย นะครับ แล้วก็ต่อเนื่องมานะครับผมจาก Bilstein B12 นะครับผม เป็นเบรกนะครับผมเพื่อเพิ่มการเขาเรียกว่าความปลอดภัยในการขับขี่ของทุกท่านนะครับคุณผู้ชมครับผมเป็น Mperformance นะครับผมยอดฮิตอยู่แล้วนะครับสีแดงนะครับผม พร้อมจานนะครับคุณผู้ชมครับก็เซตนี้เท่ๆแน่นอนในเมื่อเรามีเบรกแดงนะครับโช้คเพื่อปรับ fitment ลงมานิดนึงนะครับผมล้อไม่สวยก็ไม่ได้นะครับผมล้อเป็นตัวนี้เลยฮะปาม นะครับผมซึ่งล้อตัวนี้เป็นล้อ custom นะครับผมจากทาง ATBForged นั่นเองครับคุณผู้ชม สุดยอดแล้วอย่างเท่นะครับผมยางก็เป็นมิชลินนะครับผม Pilot Sport 4S นะครับผมเพื่อเพิ่มเรื่องสมรรถนะในการขับขี่ที่นุ่มนวลนะครับผมแล้วก็ซิ่งด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ มีอย่างสุดท้ายนะลืมเอาให้ดูนะฮะนี่ครับผมเกือบแล้ว downpipe ด้วยครับ คันนี้นะฮะ ก็คือเปลี่ยน downpipe ด้วยนะครับผมแล้วก็หม้อพักหลังนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเดินท่อเขาเรียกว่าเดินท่อแบบ ทั้งเส้นนะครับผมเป็น ทาง custom จากออโตบานของเราเองนะครับผมก็เสียงลั่นแน่นอน เดี๋ยวดูครับคุณผู้ชมว่าทั้งหมดนะครับเดี๋ยวใส่ลงไปในคันนี้นะครับผมรวมกันไปหมดแล้วนะครับจะดูเดือด โหดขนาดไหนนะครับก็ติดตามนะครับผมเจอกัน ครับคุณผู้ชมครับก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมซีรีส์3 F30 ที่ retrofit นะครับผมกลายเป็น M3 F80 นั่นเองครับผมจัดเต็มจัดแน่นๆทุกส่วนนะครับของคันนี้นะก็อย่างที่เราเล่าไปนะครับผมข้างหน้าครับเปลี่ยน M3 Front Bumper นะครับผมก็คือ body kit ของ M3 รอบคันแหละครับผมเปลี่ยนมาหมดแล้วครับผมมีกระชนหน้า M3 นะครับผมตัว side fender M3 นะครับผมแล้วก็ side skirt M3 นะครับผมด้านหลังก็เปลี่ยนแล้วนะครับผมด้านหลังก็คือกันชนหลัง M3 นะครับผมยังไม่พอฮะตรง เขาเรียกว่าตรง fender ทั้งหมดทั้งหน้าและหลังนะครับผมเราตีโป่งให้เหมือน M3 จริงที่สุดนะครับผมด้านหน้าด้วยนะครับผมแล้วก็ด้านหลังด้วยนะคุณผู้ชมด้านหน้านะครับผมจากกันชนแล้วเนี่ยที่เป็น M3 เนี่ยนะครับผมเขาใส่เพิ่มนะครับผมเป็น CS นะฮะ carbon front lip นะครับผมแล้วก็กระจังหน้านะครับผมเป็น M จังหน้า M3 นะครับเท่ๆข้างหน้าดุๆนะครับผมเสริมความเท่ด้วยนะครับผมด้วยฝากระโปรงครับผมฝากระโปรง CS นะครับผมเป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมนั่นเองนะคุณผู้ชม กองครับผมอย่างเท่ฮะคือ look ข้างหน้านี่คือโหดแล้วคุณผู้ชมครับผมด้านข้างนะครับผมก็มีกระจกนะครับที่ใส่เป็นเขาเรียกว่าทรงเขานะครับผมทรง M3 นะครับที่มีเขาออกมานะครับผม ซ้ายและขวาเนี่ยดูความด้านหน้า look มันดุดันมากๆเลยครับผมแล้วก็ ด้านข้างครับผมใส่สเกิร์ตข้างเรียบร้อยแล้วผมข้างหลังเป็นสปอยเลอร์คาร์บอนเรียบร้อยแล้วนะครับผมสวยงามมากครับผมด้านหลังนะครับผมจะเห็นความโอ่อ่าความยิ่งใหญ่ของเขานะครับผมด้วยที่เขาเปลี่ยนกันชน M3 นะครับผมตามด้วย Diffuser Vorsteiner นะครับคาร์บอน และท่อที่เรา custom ให้ลูกค้าไปนะครับผมสวยงามจริงๆนะข้างหลังนี่ดูอวบอิ่มดูแน่นดูเต็มถนนจริงๆครับผมด้วย look body ทั้งหมดนะครับผมยังไม่พอครับผมล้อครับผมเป็นล้อเนี่ยที่เป็นทาง ATB นะครับ custom ให้ลูกค้าลูกค้าเลือกว่าอยากได้แบบ 826 M Wheels นะครับผมก็คือ เป็นแบรนด์เป็น ลายของG82 นะครับหรือ ตัว Competition ของ G80 G82 นะครับผมซึ่งออกมาสวยลงตัวสุดๆนะครับผมและตามด้วยเบรก Mperformance นะครับผมสีแดงนะฮะ4 pot นะครับผมด้านหน้าหลัง2 pot นะครับผมสวยงามมากๆเต็มอวบอิ่มมากๆนะฮะด้วยความที่ look มาเต็มขนาดนี้นะคุณผู้ชมครับผม ต้องมี fitment ด้วย นะ ต้องมี fitment ด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวพูดถึง fitment ก่อน fitment เนี่ย เราก็เลยเลือกเป็นตัว Bilstein B16 นะครับผม ซึ่ง เราจะทำให้ดูนะให้ล้อตรงก่อนว่า fitment เป็นยังไงนะครับ ครับคุณผู้ชมครับผมเนี่ยครับล้อจับกระโปรงกับเบรกนะครับผมเยี่ยผมพูดผิดนะฮะ Bilstein นะครับตัวนี้นะที่ใส่ไปคือ B12 นะครับผมเป็นเขาเรียกว่าตัว Bilstein Pro Kit ที่เซตความแข็งหนืดมาแล้วในตัวเองนะครับผมปรับไม่ได้นะครับผมแต่ว่า feeling ถ้าเกิดชอบ feeling ขับมันๆเนี่ยผมว่า B12 เนี่ยก็ใช้ได้เลยครับผมแล้วก็จะทำให้ลงมาประมาณ 20 มิลนะครับผมหรือ 15 มิลหน้าหลังครับต่างกันนิดหน่อยครับผมซึ่ง สวยงามลงตัวสุดๆครับตอนนี้คันนี้นะ ยังไม่พอครับข้างหลังเนี่ยฮะยังมีอีกนะผมแอบเห็นก็คือไฟท้ายนะครับเป็น OLED แล้วด้วยนะครับผม เท่มากๆนี่อย่างที่ผมบอกไป มีสปอยเลอร์มาแล้วเป็น M3 นะครับผมครีบฉลามเป็นคาร์บอนเลยนะฮะ แล้วก็ผมดู detail ด้านนอกเพิ่มก่อนอีกนิดนึง ตรง side fender ที่เราตีโป่งมานะคุณผู้ชมเราเนี่ยมีเป็น คือถ้าเกิดของตัว fender M3 จริงๆเนี่ยมันจะเป็นสีเงินนะครับเราทำ custom เป็นคาร์บอนให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับผม ยังไม่พอครับอันนี้ยังมีข้างในอีกครับ ครับคุณผู้ชมครับ อยู่ที่ด้านในตัวรถกันบ้างนะครับผมก็ด้านในตัวรถนะครับผมก็คือเปลี่ยน interior นะครับผมนี่เลยมือจับเวลาเข้ารถนะฮะสวยๆ เป็นคาร์บอนหมดแล้วนะครับผม ก็จะมีทั้งหมด 9 ชิ้นนะครับผมเป็นมือจับ 4 ชิ้น เป็นตรงแผงแอร์ด้านเล็กนะครับด้านฝั่งนี้นะครับที่เป็นเล็กๆนะครับผม คอนโซลกลางนะครับ ตรง iDrive นะครับผมแล้วก็ หัวเกียร์ฐานเกียร์นะฮะ เบรกมือนะครับผมเท่ๆนะครับ คันนี้ก็ครบแล้วครับอาจจะเหลือขาดพวงมาลัย steering wheel อีกนิดนึงนะครับผมในการให้มันเต็มกว่านี้นะฮะก็เดี๋ยวลูกค้าจัดอยู่แล้วฮะโอเค ครับผมก็ จบแล้วนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผม F30 นะครับผม Retrofit เป็น F80 นั่นเองนะครับผมก็ เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับผมลูกค้าท่านใดนะครับผมอยากจะแต่งแบบนี้นะครับอยากจะเปลี่ยนรถของคุณให้มันน่าขับยิ่งขึ้นหรือว่าเบื่อแล้วที่เราใช้คันนี้มานานแล้วครับอัปเกรดให้มันมีชุดแต่งบ้างนะครับผมให้มันน่าขับยิ่งขึ้นเนี่ยก็ติดต่อมาเลยครับผมที่ Line @autobahn นะครับผม แล้วก็ คลิปนี้นะครับผมฝากด้วยนะครับที่ห้อง YouTube Channel นะครับผม Facebook IG TikTok นะครับผม YouTube ย้ำอีกครั้งนะช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Follow พวกเราด้วยครับผมเราตั้งใจทำออกมาทุกคลิปนะครับผมและรถทุกคันเราตั้งใจมากๆนะครับผมในการทำออกมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันแล้วก็ให้ลูกค้าได้ประทับใจที่สุดนะฮะโอเควันนี้ผมบูมออโต้บาร์ก็ขอลาไปก่อนกับรถคันนี้นะครับผม F30 คันนี้ที่แปลงร่างแล้วโคตรเท่คันนี้นะครับผมก็ เจอกัน EP ต่อไปครับขอบคุณครับ